สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสลานปู่ปาริจิต อ่ายำเป็ดนะคะยำเป็ดนะคะ เป็ดนี้มัน
ตัว
มันเป็นสิริมงคลนะคะ คือตกน้ำมันก็ไม่ไหลนะคะ คือฟูได้ เราที่ทำกิจการอะไรที่มันจะล่มจมต้องรีบกินเป็ดนะคะ
อ๋อ
<laughs> เป็นสิริมงคลตัวใหญ่เลยนะคะ ก็มาแล้วมาแล้วมาหนูกินข้าวเอาไปโน่นเลยนี่บุญถินเห็นไหม
แฟนรถ สวยมากเลย
ป้าใส่ก็จะกิน
แฟนดูดิ รถแฟนสวยมากเลยค่ะ
ค่ะ
เฮ้ย ลากออกได้ไงเนี่ย
คิดถึงลุงหว่างเนาะ
ไปไหน
ไม่ใช่ไม่ได้ไปไหนหรอกอยากให้แกกินแกชอบอาชดน้ำไง ใส่มะขามเปียก
อืมอืมมันหัก
อืม
เยอะ
มีใครบ้างลำ
ขี่รถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ไปขี่รถสกูตเตอร์
เอ็ม
เออ
อะไร มา ค่ะ
ไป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 กินข้าวกับแม่ไป แม่เรียกแล้ว แม่มารับแล้ว ไปแล้วไปกินข้าวกับแม่หรือแม่หิ้วไปนั่น
มากินข้าว ยำยำเป็ดลูก
ค่ะ
เยอะเลย
อ่ะไปเลยลูกไปไปกินข้าวเลยลูก
มีพริกตับ ตับ
เออ
กินข้าว
ไปไปซื้ออะไรกับข้าวอะไรมาตั้มบอก
ปิ้ง
อืม
แล้วก็แกงหน่อไม้ ปิ้งแกงหน่อไม้
อีกแล้วกับฉัน
กินทุกวันนะแกงหน่อไม้
อืม เอาเร็วแม่พาไปกินข้าวเร็ว
อืม
โอ้
เกือบน้อยแล้ว
ใหญ่แล้ว
มันใหญ่แล้วบอกอืม
เกือบน้อยแล้ว
วันนี้เจอลุงปืนหรือยังเนาะเขาบอกว่าถ้า อ่าถ้าบ้านมะนาวมาอยู่บ่วันนี้
ผมนะ เป็นหางเป็ดเลยค่ะ
<laughs> อืม
คลิปลงแต่เพียงเท่านี้
อิ่มแล้วบอกบุญถิน
โทรศัพท์ตกน้ำเมื่อวานนี่ปุ้มลงเลยนะเสือ
อ้าวเหรอ
ลงนี้เลย ยายฮันนี่รีบแล้วก็เลยเอาวางไว้ก็เลยตรงพอดีเลย
อืม อืม
ไหลปื๊ดปุ้ม
แล้วไปแช่ข้าวสารไหม
ไม่ได้แช่อะไรเลย
อือหือเก่งเลย
แล้วก็ รีบวิ่งขึ้นรถลุงไปก็เสียบ เสียบลุงก็บอกว่าเฮ้ย ลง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 มันช็อตแล้วนั่นเอ้าทองโทรศัพท์ค่อยตกน้ำว่ะมันไม่ได้ได้ไปชาร์จไฟมันช็อต
แล้วทำยังไงบ้าง
ก็ไม่รู้อะไรเนาะ
แล้วทำไง
ก็ลุงก็บอก
มันปกติไหมเนี่ย
ลุงก็บอกให้ไปตากข้างบนรถนั่นแหละ
ตอนนี้ปกติยัง
ก็ปกติอยู่ แต่มันกดไม่ค่อยไป
แสดงว่าดีมันยังไม่แห้งนะ
วุ้มลงเลยแหละไป ถ้าไม่เห็นนะเรียบร้อย เพราะว่าเขาบอกว่าต้องเตรียมเสื้อผ้าไปด้วยนะ
อืม
ที่แรกว่าไม่ได้เตรียมอะไรเลยเนาะว่าไปกับลุงกลับไม่ได้ไปค้าง
เออ คอยกระเตรียมไปก็ยังไม่ได้
ข้อยก็บอกอยู่
ต้องกลับมาคืน
ของยายนี่ก็เลยวิ่งมาเอา
ไม่ไม่งั้นถ้าพี่นาทีไม่บอกยานี่ไม่มีเสื้อผ้า
เสื้อผ้า มาแล้วก็รีบแล้วก็วิ่งแล้วก็เข้าไปแล้วก็วางไว้ จะให้มันมาเปิด สีมันก็มันมันดำๆเนาะมันมันไม่ได้ว่าโทรศัพท์
ถ้าเอาไปแช่เม็ดข้าวสารนะมันร้อน
ไม่ได้แช่อะไรเลยแล้วรีบวิ่งไปขึ้นรถเลย
มันจะแห้ง มันจะแห้งข้างใน ถ้ามันไม่แห้งข้างในนี้มันเป็น สีหยัก ไม่สดใส เสือน่าจะโทรเอาสมอนมากินด้วยเด้อ มันตื่นหรือยังโทรลองดูสิ มาก็ตาตีไม่ได้กินข้าว
งานรำเด้อ
มีใครบ้าง
ป้าอันนี้ป้าบุญถินแม่พีพี่แอนพี่เสือพี่มนพี่ลอมป้าดาป้าไทยบ้านสิบโมง
สิบโมง สี
สีชมพูผ้าถุงน้ำเงินสบายน้ำเงินจ้า ไป บ้านกับ
นี้จะเป็นข้าวเจ้า ข้าวเจ้าข้าวเจ้าข้าวข้าวข้าว โอ้ข้าวข้าวหกต้นนะคะนี่นะคะรวงข้าวก็จะใหญ่มากเลย รวงข้าวเจ้า
หืม
ข้าว
เราบอ
จริง
วันนี้
กว่าเอออาบน้ำก่อน
แม่ปีก็ชวนกลับไปบ้านแล้วนะคะ เพราะว่า
แล้วหนูก็
ข้าวเจ้าก็ยังนะคะเนาะเท่านี้แหละ
แม่พีก็ไปด้วยเหรอ
ไม่ดีนะไป
อันนั้นข้าวแถวนี้ก็สุกแล้ว
อะไรมัน พอเกี่ยวแล้วบ่บ้านเรา
เอาของเราเนี่ยมันดำ
ทีหลัง
สุดท้ายเออนี่มันดำก่อน เกี่ยวแล้วของเขาเกี่ยวแล้ว
ที่ไหน
นี่
บางม่วงเหรอ
ใกล้ๆนะ
ทางไป
ใกล้ๆทางนี้
น้ำเที่ยงเหรอ
อืม ที่ดินเหน่งแล้วก็ของเขานะ
ข้าวมะลิเหรอ
ข้าวเหนียว
ข้าวมะลิก็มันมีสองพันเด้เนาะข้าวกลางกับข้าว ข้าวงานเหนียว
กอโดกับข้าวกลาง
ข้าวกลางมันก็จะพอเกี่ยวแล้ว
เป็นไม่หมามันไม่มา ขึ้นมาไหนนะกินเนาะ ไม่ต้องให้มันกินเลย ใครเอาให้หมากินเวลามันขัดคนก็จะมาเอาเงิน กับคนนั้นแหละ เข้าใจไหม อืมกิน
ข้าวอะไร
มากินข้าว
เออ
ก็เอามาสู่เจ้ากินกับแม่บุญถินแหละแต่ว่าเจ้าไปอยู่นู่นแล้ว
เออก็ไปเฮ็ดเวียก เวียกอาบน้ำกินข้าวกับอะไร มันคืออะไร
ตัวเป็ด
ยำเป็ด
เออก็คือบ่หาถ้วยหาชามใส่เถอะ
จะได้พออยู่
กระปูนก็มีเด้ ยายเอ้ย
อืม
กระปู โทรศัพท์ตากแดด เปิดคลิปเด้อนะ เปิดบ่นะ
ตื่นมาแบบ รีวิวมาเอื้อนแล้วก็ไปเลยลืมพี่น้องกาแฟไม่ทีเลย
โอ้ เออ ก็บ่ได้กินก็บ่ต้องกินหรอกสักมื้อ
กินพี่แล้วแล้วตื่นมาก็เขามาเอื้อนแล้วก็ไปเลย
เอิ้นแต่สาวบุญบอก
พูดเอา หมดพูดแล้วใส่ยางมาทิ่มให้แล้วก็จะเลิศแล้วบัดนี้ กินกาแฟ ก็เป็นสลึมสลือ
กลางวันมันน่ะเหงาเทเด้อฮันนี่ กลางกลางงานกลางวันน่ะเหงาเทเด้อไม่มีเจ้ากับบุญถินน่ะมันเงียบ
กลางคืนเงียบแล้ว
กลางคืนก็เงียบก็อย่าแล้วก็เคยนอนพ่อฟื้นน่ะเลาะอยู่ เจ้ามาน่ะเกือบสี่ทุ่มบ่อ่าเกือบห้าทุ่มอ่าหกทุ่มพ่อฟื้นว่า
โอ้ย โอ้ย
ยังหน่อยเดียวก็ถึงหกทุ่มแล้ว
เออ
แกก็มาเลาะอยู่มันเงียบ ไปไปมามาอยู่ กินให้มัน อิ่มอิ่มแล้วทำงานมันจะได้สบายใจ มาแล้วไอ้นมยาน นี่แหละค่อยถึงไม่ให้ไปกิน
ไม่ใช่คลิปยี่สิบนาทีแล้วเหรอเนี่ย
ฮะสามสิบแล้วนะมั้ง สามสิบแล้วล่ะ ช่างเถอะเดี๋ยว
ดีแล้ว
อ่ะเสือ
ไม่พูดอันนี้เขามีเวลา ไม่ ร้อยทำมาหากินดีกว่า
อ่ะบุญถิน
ไม่ ยายให้โอ้อืมเรื่องแล้วก็
อือหือคลิปนี้สิบนาทีนะคะ ขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามฝากเสื้อองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะคะ เสื้อคอกลมมีทุกสีนะคะสามห้าศูนย์พร้อมส่งเสื้อคอปกสี่เก้าเก้าพร้อมส่งเสื้อคอปกแขนยาวห้าเก้าเก้าพร้อมส่งเสื้อลุงพลป้าแตนแล้วก็มนโอมโฮมซับนะคะก็สามเก้าเก้าพร้อมส่งนะคะขอบคุณนะคะฝากด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม อย่าลืมดูคลิปย้อนหลังให้ป้าคำใสด้วยขอบคุณค่ะ